안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK K-pop นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ aespa กันเพราะว่าตอนนี้มาแรงมากๆ Dirty Work นั้นทำเรื่องสุดๆนะครับฮันชออัลบั้มชาร์ต Daily ของวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา aespa นะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย Dirty Work กับยอดขายทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด copies สูงสุดแล้วก็แรงสุดๆ จนแฟนๆ บอกว่าโอ้โห aespa เนี่ยเติบโตตลอดทุกๆการ comeback ไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะอะไร จะเพลงแบบไหน คอนเซปต์แบบใด aespa เอาอยู่ทั้งหมด Dirty Work ที่หลายๆคนห่วงตอนนี้ไม่มีอะไรให้ห่วงแล้วทั้งยอดขายยอดชาร์ตแรงเกินต้าน ยอดขายเนี่ยพุ่งขึ้นมาหลัก เจ็ดแสน เกือบ แปดแสน นะครับ และก็ยังไม่ถึง หนึ่ง วันเลยตอนที่อัปเดตในตอนนั้น ยอด week แรกจะปิดจบที่เท่าไหร่ ทุกคนคิดว่าจะประมาณไหนลองคอมเมนต์กันมานะครับ นี่แค่แบบเปิดตัวก็แรงขนาดนี้แล้ว แต่ยอดขายอัลบั้มที่ว่าแน่ ยอดชาร์ตก็ไม่แพ้นะครับทุกคน ล่าสุดในตอนนี้เนี่ย Dirty Work แรงต่อเนื่องพุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับ สอง ของ Melon Top หนึ่งร้อย มาแรงมากๆแบบฉุดไม่อยู่แล้ว Melon Top หนึ่งร้อย เนี่ยที่ใครว่าเจาะยาก aespa เปิดตัว Dirty Work มาก็พุ่งขึ้นชาร์ตไต่ทะยานขึ้นมาเรื่อยๆ จนในตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง กันแล้ว แฟนคลับบอกว่าเดี๋ยวรอ aespa ขึ้นโปรโมทเถอะเพลงนี้ขอ Perfect All Kill ให้มันชื่นใจหน่อยจะได้ไหมขอให้มันเลิศๆอีกสักแมตช์หนึ่ง Dirty Work ให้กันได้หรือเปล่า ทุกคนคิดว่า Dirty Work จะฟาด Perfect All Kill ไหม ลองคอมเมนต์เดากันมานะครับ ตอนนี้อันดับที่สอง Melon อันดับที่สาม Chartbox อันดับที่สี่ Genie และ Chart Four เนี่ยพุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ดกำลังจะเจาะ top สิบ แล้ว เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าชาร์ตของ Dirty Work จะไปสุดที่ตรงไหน นี่แหละ aespa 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 เก่งมากๆเลย